สวัสดีครับ ผมอู่ตี๋โมดิฟายแม่ฮ่องสอนนะครับ วันนี้ก็จะมา test รถนะครับ ความเรื่องความเร็วกับรอบนะครับ นี่เป็นรถวีโก้สองพันห้าร้อยนะครับ ความเร็วก็ เราจะ test ที่ สองพัน รอบแล้วได้ความเร็วเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเราจะมาเปลี่ยนเฟืองเกียร์ใหม่นะครับ เป็นเฟืองเกียร์ โอ เอส นะครับ จาก สองพัน แล้วนะครับ สองพัน รอบวิ่งอยู่ที่ แปดสิบ นะครับ นี่นะครับ สองพัน รอบวิ่งได้อยู่ที่ แปดสิบ นะครับ ก็ทำการยกรถนะครับ เดี๋ยวเราจะยกเกียร์ลูกนี้ลงมานะครับ ทำการเปลี่ยนเฟืองเกียร์นะครับ เกียร์เราก็จะออกมาเป็นลูกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวทำการผ่าครับ แกะออกมาแล้วเราก็จะเจอชุดเกียร์ห้าอย่างนี้นะครับ ตรงท้ายเกียร์อย่างนี้นะครับ แล้วก็จับการเปลี่ยนนะครับ เป็นของซิ่งครับ โอ เอส ซิ่งครับ เฟืองก็จะเล็กใหญ่ต่างกันนะครับ อันนี้เราก็ได้ประกอบเฟืองทดเข้าไปเรียบร้อยนะครับ รอประกอบครับ นี่หลังจากที่เราเปลี่ยนเฟืองเสร็จแล้วนะครับ สองพัน สองพัน รอบนะครับ จะวิ่งได้อยู่ประมาณ เก้าสิบ นะครับ ประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่ใช้ที่ สองพัน รอบนะครับ ก็โดยเฉลี่ยแล้วก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก สิบ นะครับ ความเร็วเพิ่มขึ้นมาอีก สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถือว่าโอเคครับ ใช้ได้ครับ แรงก็ไม่ตกมากนะครับ แรงก็ไม่ตกมาก ประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ รอบที่ สองพัน รอบ กำลังของเครื่องยนต์ก็ไม่ตกนะครับ วิ่งแล้วก็ วิ่งดีครับ ไม่ไม่ตกอะไรมากมาย ไม่ไม่หน่วงนะครับ ดันดอยก็กดเกียร์ห้าก็ยังไปอยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ น่าจะประหยัดได้เยอะอยู่ครับ